วันนี้ก็เป็นโอกาสพิเศษ ที่คณะกรมประชาสัมพันธ์ มาพักวัด มาอยู่วัด มาปฏิบัติธรรม ถือว่าเป็นสิ่งที่ดี เป็นสิ่งที่ประเสริฐ ประชาสัมพันธ์นั้น เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดของโลก เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดของประเทศ เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดของจังหวัด ของอำเภอ ของตำบล และหมู่บ้าน ตลอดจนเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดของครอบครัว เราถึงจำเป็นต้องมีประชาสัมพันธ์ เพื่อความสุข เพื่อความสงบ เพื่อความร่มเย็น เรื่องคำพูดนี้สำคัญมากนะ พระพุทธเจ้า ท่านถึงตรัสอริยมรรคมีองค์8เรื่องสัมมาวาจา คือวาจาที่เป็นบุญ เป็นกุศล เป็นธรรม เป็นวินัย คำพูดของเรานี้มันมีทั้งดีและไม่ดี เป็นสิ่งที่สำคัญมาก ทุกท่านทุกคนจะพลาดไม่ได้ในเรื่องของคำพูด ต้องมีสติในการพูด คิดก่อนพูด ใช้คำพูดที่ผู้ฟังเกิดความสุขความสบาย เกิดความรัก ความสมัครสมาน ความสามัคคี เกิดกำลังใจในการทำความดี เกิดกำลังใจในการเสียสละ พูดเรื่องที่มันร้ายๆก็ให้กลายเป็นเรื่องที่ดีๆ พูดเรื่องที่แตกแยกความสามัคคี ก็ให้เกิดความสามัคคีสมัครสมาน พระพุทธเจ้าท่านเมตตาสอนเรา คำพูดของเราให้เปรียบเสมือนดอกไม้และของหอม ไม่เป็นลูกระเบิด ไม่เป็นคนปากระเบิด ปากเน่า ปากเหม็น ปากเสีย ครอบครัวของเรานี้ที่มันเกิดปัญหาหย่าร้าง หมดกำลังใจทำความดีในครอบครัว ในสำนักงาน ในองค์กรต่างๆ ส่วนใหญ่มันเนื่องมาจากคำพูด มักง่ายในการพูด พระพุทธเจ้า ท่านให้เราทุกๆคนปรับปรุงเรื่องคำพูด ถึงจะเป็นเรื่องจริงอย่างนี้ พระพุทธเจ้าท่านก็ไม่ให้เราพูด ถ้ามันยังไม่ถึงกาลถึงเวลา ถ้ามันจะกระทบกับความสามัคคี ในครอบครัวในหมู่คณะ ท่านก็ไม่ให้เราพูดนะ ต้องให้รักษาความรัก รักษาความสามัคคีไว้ก่อน เพราะบาปอันใดก็สู้บาปที่เกิดจากความแตกแยกสามัคคีนั้นไม่ได้ ความแตกแยกถือว่าเป็นบาปใหญ่ เป็นอนันตริยกรรม เป็นบาปที่ยิ่งใหญ่ ความแตกแยกนี้นะ พระพุทธเจ้าท่านถึงสอนให้เราเรื่องสัมมาวาจา เรื่องการพูด ต้องพากันตั้งอกตั้งใจใหม่ พัฒนาใหม่ ที่เราเรียนหนังสือ เรียนจากครูบาอาจารย์ เรียนจากประสบการณ์ต่างๆมันอาจจะยังไม่ละเอียดรอบคอบเท่ากับเรียนกับพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าท่านเน้นบอกเน้นสอน พระพุทธเจ้าท่านเป็นผู้ประเสริฐ เป็นผู้ที่ไม่มีความโลภ ไม่มีความโกรธ ไม่มีความหลง ไม่มีอคติใดๆทั้งสิ้น การพัฒนาตัวเองในเรื่องคำพูดนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมาก เพราะเป็นสิ่งที่จำเป็น แม้แต่คนที่พูดเก่งพูดฉลาด ก็ย่อมที่จะต้องฝึกฟังคนอื่นเขา เพื่อเปิดโอกาสให้คนอื่นเขาพูดบ้าง ไม่ใช่จะพูดแต่ตัวเองคนเดียว ถ้าพูดเก่งพูดฉลาด แล้วไม่รู้จักหยุดพูด ใครเขาอยากจะเป็นเพื่อนกับเรา พอเห็นหน้าเรา เราก็จะเป็นแต่คนพูดให้เขาฟัง ครั้งพุทธกาลที่พระวินัยธรกับพระธรรมกถึกทะเลาะวิวาทกัน พระธรรมกถึก ท่านเข้าไปในห้องน้ำ เทน้ำในขันไม่หมดแล้วปล่อยไว้ พระวินัยธรเข้าไปทีหลัง ไปเห็นพระธรรมกถึกเทน้ำไม่หมด ท่านก็ว่าเหลือไว้อย่างนี้ทำให้ลูกยุงเกิด ทำให้ยุงมาไข่ อย่างนี้ใช้ไม่ได้ ผิดพระวินัย ว่าพระธรรมกถึก เป็นแต่นักเทศน์นักสอน แต่ไม่รอบคอบ พระวินัยธรว่าอย่างนี้นะ ก็เถียงกันอยู่นั่นแหละ พระธรรมกถึกท่านก็ว่าผมไม่ได้ตั้งใจ พระพุทธเจ้าท่านได้ยินเสียง พระพุทธเจ้าท่านก็ไปห้ามให้หยุด ต่างคนก็ต่างมีพรรคมีพวกเยอะ ก็เลยกลายเป็นสงครามทะเลาะกัน จนเป็นเหตุเป็นปัจจัย ให้พระพุทธเจ้าหนีไปอยู่ป่าเรไร เพื่อลงโทษพระที่ทะเลาะวิวาทกัน ชาวบ้านเขารู้ก็ไม่พากันทำบุญตักบาตร เพราะว่าทะเลาะกันจนพระพุทธเจ้าหนีไปอยู่ป่าเรไร ไปอยู่กับเสือกับช้างกับลิง จนต้องหิวข้าวอดข้าว พระจึงได้นึกถึงที่พระพุทธเจ้าห้าม จึงได้พากันไปขอขมาพระพุทธเจ้า จนพระพุทธเจ้าเสด็จกลับ คำพูดนี้สำคัญนะ เพราะคำพูดนี้มันนำสังคม นำบ้านเมือง นำประเทศชาติ นำครอบครัว นำให้สู่ความสงบ ความร่มเย็น พระพุทธเจ้าท่านให้เราทุกๆคนสมาทานตัวเองนะว่า ตั้งแต่นี้ต่อไปตลอดชีวิต ข้าพเจ้าจะพยายามสำรวมระวังในเรื่องคำพูดที่ดีๆ สิ่งไหนไม่ดีก็จะไม่ปริปาก สิ่งไหนไม่ดีก็จะไม่ปริจากปากของเรา ถึงแม้มันจะอยากพูดเราก็ไม่พูด จะเอาสิ่งที่มันเป็นระเบิด เป็นมีด เป็นดาบ ออกจากปากของเรา เพราะทุกคนก็ต้องการกำลังใจ ทุกคนก็ต้องการเพื่อนที่ดีๆ เราจะเอาความเก่ง ความฉลาด ไปจัดการสิ่งต่างๆนั้นไม่ได้ ต้องเอาความเก่ง ความฉลาด มาใช้ มาพูด เพื่อให้สถานการณ์ที่มันเลวร้ายให้กลายเป็นดี อย่างสิ่งต่างๆอย่างนี้นะ ให้นักประชาสัมพันธ์ทุกๆคนคิดดีๆ คิดไตร่ตรองดีๆ ต้องเห็นประโยชน์แก่ประเทศ เห็นประโยชน์แก่สังคมเป็นส่วนใหญ่ อย่าได้เอาเงิน เอาสตางค์เป็นที่ตั้ง พระพุทธเจ้าท่านให้เราเอาคุณธรรมเป็นที่ตั้ง ประเทศชาติของเราถึงจะเกิดความสงบ ประเทศชาติของเราจึงจะเกิดความร่มเย็น ถึงแม้โลกของเราจะวิวัฒนาการไปด้วยเทคโนโลยีอะไรต่างๆ พระพุทธเจ้าท่านก็ให้เราแทรกสิ่งที่ดี เพื่อให้มันไปพร้อมๆกัน เหมือนคนเรามันมีทั้งกายทั้งใจ กายก็ต้องดี ใจก็ต้องดี คนเรามันมีทั้งจิตใจ มีทั้งวัตถุ มีทั้งคุณธรรม มันต้องไปพร้อมๆกัน ถ้าเราเอาแต่เงิน เราเอาแต่ทางวัตถุ มันก็ยิ่งพัฒนาการ ทำมาหากินบนความทุกข์ยากความลำบากของคนอื่น การเรียนการศึกษา เราจบปริญญาตั้งหลายใบ จบด็อกเตอร์ตั้งหลายใบ มันไม่อาจแก้ปัญหาได้ ไม่อาจดับทุกข์ได้ เพราะเราไม่ได้คำนึงถึงความถูกต้อง ไม่ได้คำนึงถึงคุณธรรม ไม่ได้คำนึงถึงความสงบร่มเย็น คนเราถึงจะรวยเป็นมหาเศรษฐี มันก็ไม่มีความสุขได้ ถ้าใจไม่มีความสงบ ใจมันวิ่งอยู่ตลอดเวลา ถ้าเราเป็นคนไม่ร่ำรวย พอกินพอใช้ มีเศรษฐกิจพอเพียง แต่จิตใจของเราสงบ มันก็ดีกว่ามหาเศรษฐีที่จิตใจวิ่งอยู่ตลอดเวลา มหาเศรษฐีมันก็มีความสุข เท่ากับคนที่เขายากจนไม่ได้ เพราะคนเรามันมีความสุข มีความสบาย อยู่ที่จิตใจของเราสงบ ทุกวันนี้จิตใจของเราทุกๆคนมันไม่สงบ เพราะทำอะไรก็ทำเพื่อความอยาก ความต้องการ มันไม่ได้ทำอะไรเพื่อเป็นผู้เสียสละ เพื่อเป็นผู้ให้ อย่างนั่งสมาธิอย่างนี้ เราก็ถามว่า นั่งสมาธิแล้วได้อะไร เรานั่งสมาธิก็นั่งเพื่อให้ นั่งเพื่อเสียสละ ไม่ต้องการอะไร ให้เรานั่งเพื่อปล่อย เพื่อวาง เบื้องต้น พระพุทธเจ้าท่านสอนเรา บอกว่าเรานี้เป็นผู้ประเสริฐ เกิดมาเป็นมนุษย์ เราต้องสร้างความดี สร้างบารมี ต้องเสียสละ ต้องเป็นผู้ให้ ต้องให้ตลอดกาล อย่าไปกลัวเสียเปรียบ อย่าไปกลัวคนอื่นเอาเปรียบ เราต้องเป็นผู้ให้ ต้องขยัน ต้องอดทน ต้องเสียสละ ถ้าเราไม่เป็นผู้ให้ เราไม่เป็นผู้เสียสละ หัวใจของเราก็เป็นเปรต หัวใจของเราก็มีแต่ยักษ์ หัวใจของเราก็เป็นอสุรกาย ถ้าเราเป็นผู้ให้ เราเองก็มีความสุข พ่อแม่ญาติพี่น้อง วงตระกูลของเราก็มีความสุข ถ้าตัวเราไม่มีความสุขแล้ว เราจะเอาอะไรไปให้เขาล่ะ พระพุทธเจ้า ท่านให้เราเป็นคนขยัน ความขยันความรับผิดชอบนั้นก็คือการเสียสละ หนักก็เอา เบาก็สู้ เป็นคนติดดินเหมือนพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ถ้าเราเป็นคนเสียสละ ความจนมันจะมีมาจากไหน ที่เรามันจนทุกวันนี้ก็เพราะเราไม่เสียสละ เราไม่รับผิดชอบ พระพุทธเจ้าท่านสอนเราให้มีความสุขในการเสียสละ ท่านสอนเราให้มีความสุขในการทำงาน ให้มีความสุขมาก สบายมาก วันหนึ่งหนึ่งให้เราคิดเสมอว่า ตื่นเช้าขึ้นมาในแต่ละวัน เราได้เสียสละอะไรไปบ้าง คนเรานะ มันรักสุขเกลียดทุกข์ พระพุทธเจ้าท่านสอนให้เรารักความทุกข์นะ รักความเหนื่อยยาก รักความลำบาก เราต้องเสียสละ ถ้าเรารักความสุข เราก็จะเป็นคนขี้เกียจขี้คร้าน เป็นคนที่เอาเปรียบคนอื่น ทำอาชีพบนหลังของคนอื่นเขา ไม่ทำก็อยากได้ ทำน้อยก็อยากได้มาก ต้องเสียสละนะ เพราะภาระของเราก็คือดูแลตัวเอง ดูแลคุณพ่อคุณแม่ ดูแลลูกๆหลานๆ ตลอดพี่น้องพ้องบริวาร ดูแลประเทศชาติ พระพุทธเจ้าท่านตรงตรัสว่า ธรรมเหล่าใดเป็นไปเพื่อความขี้เกียจขี้คร้าน ธรรมเหล่านั้นไม่ใช่คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าท่านเกียจคร้านไม่เป็น ถ้าเกียจคร้านนั้นก็ไม่ใช่พระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าท่านไม่มีโลกส่วนตัว ท่านมีแต่โลกที่เป็นผู้ให้ คนที่ไม่ขยันเป็นคนขี้เกียจ เขาเรียกว่าเป็นคนที่ติดอดีต ติดในภพในชาติ ไม่เข้าถึงธรรมะ เป็นคนที่ไม่เข้าถึงปัจจุบัน เมื่อเราไม่เข้าถึงปัจจุบัน เราก็มีแต่เรื่องเก่าๆ มีแต่ความรู้เก่าๆ เราก็ไม่ได้พัฒนาตัวเอง เพราะเรามันติด เรามันหลง มีความเครียดมาก มีโลกส่วนตัวมาก พระพุทธเจ้าท่านถึงเมตตาสอนเรา ให้เราพากันมาพัฒนา ปัญหาต่างๆภายนอกมันมีมาก แต่ท่านให้เรามาแก้ที่ตัวของเราเอง มาแก้ที่จิตใจของเรา มาแก้ที่การกระทำ แก้ที่กิริยามารยาท มาแก้ที่คำพูดของเรา พยายามเน้นมาที่ตัวเรา ถือว่าทุกคนที่เกิดมา ต้องเป็นประชาสัมพันธ์ทุกคน จะเป็นทางการหรือไม่เป็นทางการ ทุกคนก็เป็นนักประชาสัมพันธ์ทุกคน เอาสิ่งที่ดี สิ่งที่นำตัวเอง นำครอบครัวนำประเทศชาติสู่ความสงบร่มเย็น สู่สันติ พระพุทธเจ้าท่านสอนเราทุกคนว่า เกิดมาเพื่อสร้างความดีสร้างบารมีอย่างนี้นะ ไม่ใช่เกิดมาเพื่อติดสุขติดสบาย คิดอยู่แต่ว่า ทำอย่างไรจะหาเงินหาสตางค์ได้เยอะ คิดแต่ว่าเราต้องเก่งกว่าคนอื่น เพื่อจะหาเงินหาสตางค์ ไม่ใช่อย่างนั้นนะ ถ้าเราคิดอย่างนั้น มันก็เหมือนแมลงเม่าบินเข้ากองไฟ เราก็ไม่ได้สร้างความดีสร้างบารมี บางคนนะก็คิดว่า ถ้าเราจะเอาแต่สร้างความดีสร้างบารมี เราจะไม่จนแย่เหรอ คนเราก็คิดไป มันจะจนไปได้อย่างไร เพราะเราเป็นคนขยัน เราเป็นคนฉลาด มันจะจนไปได้อย่างไร เพราะเราเป็นคนมีคุณธรรม เพื่อนๆเขาก็รักเรา นับถือเรา เครดิตเราก็ดี มีทั้งเงิน มีทั้งสตางค์ มีทั้งเพื่อนที่ดี ทุกๆคนนั้นรักคนดี ยอมรับคนดีทั้งหมด นี่เราเป็นทั้งคนดี เป็นทั้งคนดี มีเงินมีสตางค์ ถ้าเราเป็นคนดีอย่างนี้ เรตติ้งของเรามันก็ขึ้นเอง มันก็สูงเอง อย่างคนมีศีลห้า ทุกคนเขาก็รักเคารพนับถือหมด รักเคารพนับถือเราหมด แม้แต่ตัวเราก็เคารพนับถือในตัวเรา ถ้าเรามีศีลห้า ศีลห้าคืออะไร ศีลห้าก็คือความไม่โลภ ไม่โกรธ ไม่หลง ศีลห้าคือความขยันหมั่นเพียร คือการเสียสละ มีเมตตาคนอื่น สงสารคนอื่น เป็นคนไม่มีพยาบาท เป็นคนไม่เครียด เป็นคนที่มองโลกในแง่บวก มองโลกในแง่ดี เป็นเพื่อนได้ทั้งกับคนที่เข้าดี และคนที่ไม่ดี มีเมตตาทั้งหมด มีความสุขในการทำงาน มีความสุขในการเสียสละ เป็นคนกตัญญูกตเวทีต่อคุณพ่อคุณแม่ เป็นคนที่รู้จักบุญคุณของคนอื่น ตั้งอยู่ในความดี คนไหนอยู่ใกล้ก็รัก ก็สงสาร ไม่ใช่ว่าคนอยู่ใกล้กันเนี่ยไม่ถูกกัน เอาแต่ไปรักไปชอบ แต่คนที่อยู่ไกลๆโน่นน่ะ อย่างนี้นะเป็นคนที่ใช้ไม่ได้ ทำงานอยู่ร่วมรวมกัน ทำงานอยู่ด้วยกันแต่ไม่รักกัน ไม่สงสารกัน ไม่ให้กำลังใจกัน ต้องให้ความรักความเมตตา ให้กำลังใจคนใกล้ตัวเรามากที่สุด รวมถึงผู้มีพระคุณ สังคมถึงจะเกิดความผาสุกสงบได้ มีคำพูดที่ดี มีประชาสัมพันธ์ที่เยี่ยม เพื่อหล่อหลอมจิตใจตัวเอง หล่อหลอมประเทศชาติสังคม ตั้งอยู่ในความไม่ประมาท ศีลห้า พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่ามันดีอย่างนี้แหละ มันช่วยเหลือเรา ช่วยเหลือครอบครัวเรา ถ้าเราเป็นคนกลัวศีลห้า ไม่ชอบศีลห้า คิดว่าศีลห้ามาบั่นทอนความสุขของเรา มาบั่นทอนเสรีภาพของเรา พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่าอันนี้เป็นความเห็นผิด มันเป็นคนรักสุขเกลียดทุกข์ ศีลห้าเป็นสมบัติของทุกคนที่เกิดมาเป็นมนุษย์ ถ้าเราไม่มีศีลห้า เราก็เป็นได้แต่เพียงคน ถ้าเป็นคนก็ทำทั้งดีทั้งชั่ว ทั้งถูกทั้งผิด อย่างนี้เขาเรียกว่าคน มนุษย์นั้นแปลว่าผู้ไม่ทำบาปทั้งปวง ทำแต่ความดี ถ้าเราเป็นปัญญาชน พระพุทธเจ้าท่านก็ให้เราพัฒนาเป็นอริยชน จึงจะได้เป็นมนุษย์ สมาธิแปลว่าความสุข สมาธิแปลว่าความสงบ ถ้าใจของเราสงบ ถือว่าเรามีสมาธิ สมาธินั้นไม่ได้เกี่ยวกับการนั่ง สมาธิไม่ได้เกี่ยวกับการยืน สมาธิไม่ได้เกี่ยวกับการเดิน สมาธิไม่ได้เกี่ยวกับการนอน สมาธินั้นอยู่ที่ใจสงบ ถ้าเรามีความสุขในการทำงานอย่างนี้ เขาเรียกว่ามีสมาธิในการทำงาน เรามีความสุขในการเดิน ก็เรียกว่ามีสมาธิในการเดิน เวลานอนอย่างนี้ เรามีความสุขในการนอน เราไม่คิดอะไร เขาก็เรียกว่าเรามีสมาธิในการนอน เวลาเราพูดกับใคร พระพุทธเจ้า ท่านก็ให้เรามีความสุขในการพูด อย่างนี้เขาก็เรียกว่าเป็นคนที่มีสมาธิ สมาธินี้ ช่วยเราทุกๆคน ช่วยเราทุกๆอย่างเลยนะ ไม่ว่าเรื่องการเรื่องงาน เรื่องเรียน พระพุทธเจ้าท่านให้เรามีความสุขในการทำสิ่งเหล่านี้ ให้กายกับใจมันอยู่ด้วยกัน ให้ใจของเรา อยู่กับหน้าที่นั้นๆ ทำอย่างนี้เขาเรียกว่า ความตั้งใจมั่นชอบ ชีวิตของเราก็จะมีความสุข มีหัวใจที่มีความสุข ขึ้นสวรรค์ตั้งแต่ยังไม่ตาย มีหัวใจติด air condition ทั้งวัน เป็นผู้หยุดได้ เย็นได้ รอการรอเวลาได้ ไม่เผาตัวเอง มีสติสัมปชัญญะดี มีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์ พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่า คนเรานี้มีสติสัมปชัญญะไม่สมบูรณ์ มันชอบเผาจิตเผาใจตัวเอง สมาธิมันถึงเป็นสิ่งที่จำเป็นต่อทุกๆคน ชีวิตของคนเราถึงจะมีความสุข ปัญญาของเรามันถึงจะเกิด หวังว่าทุกท่านทุกคน จะสมาทานเอาพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เอามาใช้ เอามาประพฤติปฏิบัติ เพื่อความผาสุก เพื่อความสงบ เพื่อความร่มเย็นของตัวเอง แล้วก็ครอบครัวตลอดจนประเทศชาติ เราจะทั้งปฏิบัติให้ดู แล้วก็จะได้พูดให้เขาฟัง จะได้นำความดับทุกข์ที่มันถูกต้อง ให้กับส่วนรวม ที่กำลังแสวงหาความดับทุกข์กัน ขออนุโมทนากับทุกๆท่านนะ ที่ตั้งใจประพฤติปฏิบัติ ถือว่าท่านได้เดินทางถูกต้อง เดินทางสู่สุคติ สุขโต อยู่ก็ดี ไปก็ดี ด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ